โอ้มีหน้าสุดท้ายด้วย โอเค Hello I am William
น่ารักไหมน่ารักไหม ถ้ารู้สึกว่าวิลเลียมคือเลเวล1วิลเลียมคือเลเวล1ตุ้ยจะเป็นเลเวล2อ่ะมาละ
อ่า โอ้โห
เออตุ้ยมาละ
ไม่ค่อยถนัดเลยอะไรแบบนี้
ไม่คนเครียดคือพี่นัทตอนเนี้ย
เอาเหรอ
เออ
About me.
อ่ะนะครับทุกคน หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะชิตุ๊ก
เธอแป๊บหนึ่ง แล้วตุ้ยอ่ะมา way นี้แล้วอ่ะตุ้ยมาเบอร์นี้แล้วอ่ะฉะนั้นหลังจากเนี้ยคือเลโก้คือเลเวล3นะ เออ
เรามันสายนี้อยู่แล้วคิวเว
เออ
อ่ะ
อ่ะ อ่า อ่ะ สวัสดีครับยายาย
โฟกัสอะ
I name is Lego.
น่ารักมาก
เสียงเหมือนมาก
เธอ
เหมือนโฟกัสสั่งมาก
ให้อีกแล้ว
แล้วสวัสดียายเธอแล้วเธอดูหน้าพี่นัทตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องเป็นเลเวลอะไรแล้วอะคือแบบ
อ่ะ สวัสดีครับตาตา
อ้า
ตาแก่ได้
ต่อ เออ เอออ่ะต่อไปฮงคือเลเวล4นะ
มาตีมาเรามันน่ารักอยู่แล้ว
เออมาแล้วมาแล้วเรามันสายแบ๊วอยู่แล้วมาเลยน่ารักอยู่แล้ว
อ่า
แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้
อาซะไม่อาซาเฮะทีหนึ่งแล้วมันได้เลย
ไอ้
เออเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
อะไรดีอะ อะไรดีอะ สวัสดีครับนายท่าน ให้ผมเป็นคนเดียวในใจในท่านได้ไหม ลืมบอกเขาชื่อคงนะ
ก็พอได้อยู่นะ
แหวะแหวะบีมแหวะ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 บีมไม่รู้เรื่องเลยไอ้อง
<laughs> ไม่เขาโมยโมยบีมกันไง
อ๋อโอเค
เออ
ใช่อยากให้ทุกคนมีความสุขก็ต้องโมยโมยบีมค่ะ
เขาบอกว่า อ๋อ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้แปลให้
ใช่ เออ
เมื่อกี้พี่ฮงพูดว่า
<laughs> เท่าเดิมเลยอ่ะเลโก้
แปลไม่เข้าใจตอนนี้รู้เรื่องไหม
แปลแบบไม่แปล
ไม่มาดูตัวเต็งดีกว่า
เก่งมากเลย
อ่
นี่
นี่แหละ
า
เชิญด้านนี้เลย
มาละ เลเวล5มาแล้วมาแล้ว
คุณผู้ชมครับ
นี่
ทุกคนไม่เคยเห็นความน่ารัก
ใครมีกล้องเท่าไหนถ่ายมาเลย
ใช่ไหมล่ะ
เออ
ครับ อันนี้จะเป็นการแบลแห่งประวัติศาสตร์
ทำไมนะ เออ
ศตวรรษนี้ไม่มีอีกแล้วอาจจะมีแต่ว่าเอาอันนี้ก่อน
ไม่มีอีกแล้ว
ไอ้ตุ้ยพอแล้วตุ้ย
เออ
อ๋อโอเค
เออ
ไม่ก็นี่ไงความเบลกระแทกหน้าไอ้บ้าน่ารักจัง
เออ เฮ้ย
ผมอาจจะแบบ <laughs> ไปเร็วไปเลยดันเร็ว
มาคม
เออ
โหน่ารักจัง
ยัง
โห
สวัสดีครับผมชื่อนะครับ
น่ารักมาก ประทับใจมาก
สุดยอดมาก
ประทับใจ LYKN มากให้ทำอะไรทำหมดเลยนะคะ
ใช่